กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Epic Battle Simulator 2 กัน EP ที่ 6 กันแล้วนะครับ เราก็ ไม่ต้องเสียเวลาเรามาเคลียร์แคมเปญเขาบอกว่าตั้งแต่ด่าน 61 ขึ้น มันจะเลเวล 3 ทุกตัว ใช่เลเวล 61 ขึ้นเลเวล 3 ทุกตัวนะแสดงว่ายากขึ้นแน่นอน เราก็ต้องห้ามประมาทนะ โอเค ลุย เขามีคานาเพา บาลิสต้า แคนนอน นักธนู เจ้าช้าง แล้วก็เจ้าใจแอน แต่สิ่งที่ ควรจำเป็นที่ต้องทิ้งมันไว้ก่อนนั่นก็คือเจ้านี้ เฮ้ย เขามีพลปืนด้วยนั้นน่ะ ปืน AK ใช่ ปืน AK แต่รอบนี้เราวางน้อยกว่าเดิมนะ พลสไนเปอร์ ผมว่าเราไม่ เดี๋ยวกันนะ เราจะวางมาคิเทียไว้ฝั่งละ15โอเค ฝั่งละ15ตัวปุ๊บ เอาพลระเบิด กั้นเคลียร์ ไว้2ฝั่ง โอเคแล้วเราก็เข้า อีก 1,500 พลโล่กันได้อยู่นะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ อัศวินบุกไป โอเค แผนนี้จะสำเร็จไหมเนี่ย อุ้ยมันโดนระเบิดหมดแล้ว อุ้ย สิ่งที่อันตรายก็คือห้ามให้เจ้ามัสคีเทียโดนยิงตาย เฮ้ย ยากอยู่ ปืนมันยิงทะลุทุกอย่างอะ เฮ้ย แพ้นะเนี่ย ความเร็วก็ต้องเป็นของนะครับ เอ้า ตัวอะไรอะ อ๋อ มาคีเทียฝั่งนู้นยังไม่หมด เฮ้ย ชนะอยู่ ชนะอยู่อย่างนั้น ชนะอยู่ ดีแผนวางไว้ดี อะไรวะเนี่ย ทหารม้าวะ แล้วไงครับทหารม้า เขาไม่มี เขาทำไมเขาเอาตัวยิงแคนนอน4อะคาตาเพา1แค่นี้ ก็ยืนเป็นแถวหน้าให้ก่อนเลย มันจะดีกับเรา ลอง ถ้าไม่ work ก็เปลี่ยนแผนแค่นั้นแหละ ลุย สิ่งที่เราต้องทำลายก็คือพลม้าโง่เอ้ยพลม้าเอ้ยเขามี M16 อะ M16 มัน รัว M16 มันรัวนะมันเบาแต่มันรัวนะบอกไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โห ยิงทะลุ โอ้แพ้ว่ะทุกคน M16 มันไม่หมดอ่ะ หรือว่าเราต้องวางสองฝั่งแยกกันเหมือนไวกิ้งดีวะ เฮ้ยแพ้ว่ะ เสียหายอยู่เสียหายอยู่ เอ้ย เอ้าชนะอุ้ย เหลือคนเดียว เนี่ยดู ใจนี่หายไปไอ้บ้า ด่านนี้ก็ไม่มีตัวปืน อย่างไอ้บ้านั้นก็ ไป มัสเทียไว้20ตัว นู้นตายฝั่งนี้จะได้ยิงต่อ พี่ระเบิดหมดเลยนะ ว่าแต่ทำไมมันเป็นปิงเยอะไอ้พวกนี้วะ เฮ้ยโอ้โหโดนบาลิสต้ายิง เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ เราแพ้สูงนะ หรือเปล่ามันเวล3เวล3แล้วไงเราเน้นลุมเรียบร้อยล่วง นี่ยากอยู่นะเนี่ยทำเล่นไปมันก็ยากอยู่ ยาก มันหมดกองปืนนี่ว่า กองปืนนั่นเลย เฮ้ยไม่ยิงเราต้อง วางเป็นบอมห้าม แตกแยกแตกแยกเมื่อไหร่ การตั้งใจของเราก็มาส่งผลแน่นอน มัสเทียหรือ เอานินจาไม่ได้มาไม่ได้ใช้ตรงนี้ ไม่ได้ใช้ตรงนี้ เอ้า ปืนหมดเลยเหรอเอาปืนหมดก็ง่ายนะดิ นินจาเพื่อนเข้าไป เรียบร้อยนินจารัวได้ เร็ว แม้จะไม่แรง แต่ว่าความเร็วใช้ได้อยู่ แต่มีดน่าจะแรงนะเรียบร้อยชนะอยู่ ตอนนี้ easy อยู่ เรียบร้อ
Summer in the hills,
ย โอเค
those hazy days I do remember.
โอ้
We were running still,
ผ่านมาเยอะมาก
had the whole world at our feet,
ตอนนี้ เขาให้มางบมา 6,000
watching seasons change.
เอาซ้อน
Our roads were lined with adventure, mountains in the way
ไป มาสคีเทียก็
couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are,
เอา
ever strong in the world that we made.
สองฝั่ง
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
ลุย เฮ้ยได้ทหารมาไม่หมดเหรอ ได้ทหารมาไม่หมดนี่คือแย่นะ เฮ้ยมันล่อความสนใจยิงมันไม่ร่วงด้วยงานเข้าละ ทหารมาร่วงทหารมาร่วงคือจบ กระดับเฮามันมี4เครื่องเหรอวะ เฮ้ยมาจากไหนอีก2เครื่องวะ เอาแล้ว ยิงมันให้ร่วงให้หมด สวยยังได้อยู่ จังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อยโยนแตกตายกันหมด โอเคถือว่ายังผ่านอยู่นะเนี่ย ผ่านมาที่มา บอกเลยว่าจำเป็นที่สุดก็คือ มาสคีเทีย พลโล่เพื่อปกป้อง 1 2 3 1 2 3ตรงกลางอีก4ลุย ไม่ใช่เพื่อ มันยิงทะลุโดนมาสคีเทียเราอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ชนะไหมวะ ไม่ชนะแน่เลยร่วงหมดแล้วอะ เอาแล้วแพ้แน่นอน อุ้ย โอ้โหแพ้ว่ะ อุ้ย ด่านมันยากขึ้นจริงๆนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป แพ้นี่อาจจะไม่รู้ว่าเรามาบุกเราต้องใช้การต่อสู้ ผมบอกเลยนะว่า ไอ้แผงนั้นมันจะต้องโดน ยืนแยกๆหน่อยกัน มันยิงทะลุ โอเค จากนั้นก็มัสคีเทียลุยต่อ พอนี้ไปฝั่งเรา10ปุ๊บ15ตัวเลยเพิ่มอีก รอบเนี้ย ออสวิน ไล่ฟันมัน เพื่อยืนค้ำให้แก่นักธนู โอ้ระเบิดบางทีก็ระเบิดไม่ถึงนะเนี่ยทำไปเล่นไป แต่มันยิงโดนมัสคีเทียเราหลายตัวอยู่นะเนี่ย เฮ้ยไม่จัดการมันเราแพ้มันเหลือ5 6ตัว มันยิงทะลุ ทะลุทะลวง ทะลุทะลวงหมด อ๋อฝั่งนี้ยังเหลือเหรอฝั่งนี้กำจัดหมดแล้วเอ้า แพ้เนี่ย ไม่รอดว่ะด่านนี้ยากเอาเรื่องนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เฮ้ย มาขนาดนี้แล้วเราจะพาให้มันหัวร้อนไปไม่ได้ เราไม่มีคนยิง มันเลยทำให้เรา โดนกระสุนมากยิ่งขึ้น ไปยืนข้างหน้ามันเลย มันจะได้ไม่ยิงโดนมัสคีเทียเราหวังว่างั้นนะ เฮ้ยฝั่งนี้โดนว่ะแต่ฝั่งนู้นไม่โดน เราต้องพึ่งฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้พึ่งไม่ได้เลยโดนเต็มๆเลย ยากว่ะด่านนี้ยากเอาเรื่อง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวทำเล่นปืนมันหมดแล้วหมายถึงไอ้ปืน AK ไอ้ปืนยิงรัวปืนยิงรัวมันค่อนข้างโกงแต่เราไม่ใช้ เพราะเราเวล1อยู่เราจะเน้นที่มัสคีเทีย โอ้ มีปืน M16 มารอบนี้ นินจาด้วย แล้วซึ่ง กองกำลังทหารโผล่มาด้านหลังเราเยอะเกิน ซึ่งเราจะต้องบุกไปถึงข้างหน้าไม่งั้นข้างหน้าจะเวิร์กนะ แล้วไงใครกลัว มัสเคีย40ตัว เดี๋ยวนะ ทำไมมันระเบิดคนเดียวเลยวะ มาจากการเรื่องนี้ที่ของมันก่อนแน่เลย ดูที่ได้ของอะไรบ้างไอ้เนี่ย อ๋อ อ๋อ โดนทั้งนินจา โอเค รู้อยู่ เฮ้ย มันยิงทะลุตายหลายตัวนะเนี่ย เฮ้ย M16 แม่งมันแทบไม่ตายเลย ยอม โอ้โห งั้น ก็ไม่ต้องไปกินไหน ยัดไปเลย เอาเลยมา ดูที่มันจะรอดไหมฮะ เรามาเก็บของ เยอะ วางไว้เยอะๆวางไว้ให้เยอะที่สุด ตรงนั้นน่ะโดนระเบิดตามมาปนดิเอ้ย ไม่ไหววะ มันเยอะ เยอะเกินนะด่านเนี้ยเฮ้ย
Summer in the hills, those hazy days I do remember.
ยากเอา เรื่อง นี่เราจะไม่ผ่านเลยใช่ไหมเนี่ย
We were running still,
ตอนนี้เราอยู่ด่านนี้นานมาก
had the whole world at our feet, watching seasons change.
เรามีงบให้เรา 6,000 เราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์
Our roads were lined with adventure, mountains in the way
โอ้เราสามารถเคลียร์ได้เราลองนินจา ลองนินจาหน่อย ไหม
couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
ป้องกันไว้ก่อน โน นินจาซ้อนทีเลย
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
อีก2,000ก็มาสกิเทียเหมือนเดิม ลุย นินจา นินจา นินจาเก็บได้ไหม เก็บไอ้แก๊ง M16 ได้ไหมเฮ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ย ได้อยู่ แต่ไอ้พวกนี้มันรอดมาได้ไงวะ เฮ้ย คือถ้าไอ้พวกนี้รอดมาคือจบ คือเราจะแพ้เว้ย ล่อมันมาเป็นเราล่อมันมาด้านเดียวดูไหม เว้ย น่าสนใจอยู่นะ ล่อมันแบบ มาด้านเดียว แบบว่าไหนลองสิมันจะมาไหม มาอยู่มาอยู่ มาอยู่ก็เสร็จแค่นั้นแหละ มาอยู่ก็เสร็จเลย ลองดูดิแบบรอบนี้เยอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ยิงมันให้หมดดี ไม่ไหววะ นินจารัวจัด เฮ้อ นี่ข้าพ่ายแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ มันมาจริงนะเว้ย แต่ว่าเราลด จำนวนพลระเบิดก่อน ไม่ถ้าเราไม่ลด เราก็จะไม่มีตังค์ทำอย่างอื่นนะสิ บอกเลยว่า คาตาเพาก็มาด้วยเลย โอ้โหลูกน้องพวกนั้นมันโหด มันมากันมาขนาดเรียบร้อย แก๊งแชนมันตายหมดแล้ว มันเหลืออาเชอร์อีกอะ อาเชอร์ยิงรัว ยิงรัวแล้วไงวะฮะ เฮ้ยมีโอกาสอยู่ มัสกิเทียยิงมันสิ เอาเฮ้ยมันเหลือคานาเพาอีกเหรอ เอา คานาเพามันรอดมาได้ไงวะ หรือว่าเหลือแค่อาเชอร์ไอ้บ้าเอ้ย เกือบดีละเกือบดีละ แสดงว่ามีบางอย่างที่ผิดพลาด อาจจะต้องอัดกระเถิบไอ้นี่ ย้ายมาอยู่อย่างนี้ให้มันชิดมุม อาจจะเป็นผลดีป่ะก็ไม่รู้นะ ถ้ามันเล่น IM16 ตายหมด มีลุ้นอยู่ แต่เนี่ยเราตายแทน M16 นะเนี่ย นี่ไงเอ้ย ได้อยู่ หรือเปล่ามันเหลือแค่คานาเพา เอ้า เราคานาเพาเราเสียมันโยนแม่นยังวะ เฮ้ยมันโยนแม่นยังวะเฮ้ย ทุบเปล่าวะ เอาใหม่ก่อน ด่านนี้เราอยู่นานมากเลยนะ เฮ้ยรอบนี้มันเหลือเยอะกว่าเดิมอีก ไอ้ฝั่งหนูน่ะเหลือเยอะโอ้ ฝั่งนี้อาร์เชอร์ก็ยิงไปดิ เอ้า เหลือตัวเดียวนี่มา ชนะเอ้าเรียบร้อยชนะของแท้ ชนะแบบงงๆนะเนี่ยโอ้โหด่านนี้นี่ เสียเวลาไปตั้งนานด่านนี้ ด่านนี้น่าจะง่ายขึ้นนิดนึงนะ มันไม่มีบนปืนก็โอเค เราไหวแน่นอนถ้ามันไม่มีปืน มันไม่มีปืนนะเราไหวอะ แบบ 100% อะมันไม่มีพวก M16 มันไม่มี M16 หรือ AK เราไหวแน่นอน ไหวอยู่แล้ว ไหวอยู่แล้ว เรียบร้อยจบชนะ ด่านง่ายๆอยู่ไม่ยากไม่ยาก ด่านนี้อีก นี่ไง เนี่ยยากนะบอกไว้ก่อน กว่าจะฆ่ามากว่าจะทำอะไร ผมว่าผมจบด่านนี้เสร็จผมว่าผมต้องพักก่อนละ ยากอยู่นะเนี่ยด่าน67อะ ตายปะปืนเอ้ยตายหมดตายหมด สวย เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้รอด ไอ้พวกและพวกนี้เราชาร์จ ทันไหมเฮ้ย AK มันรอดมาตัวนึงเหรอเนี่ยเฮ้ยยิงมันก่อน เกือบไปแล้ว ชนะโอเค สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย ไปก่อนนะโอ้โห ยากเกินไปจ้า